สวัสดีครับพบกับครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็ได้ จะมารีวิวนะครับเครื่องวัดไข้นะครับที่ สั่งมาเป็นแบบยิงนะครับราคาตามนี้เลยครับ นั่นแหละครับตามราคานะครับตามร้านออนไลน์ทั่วไปนะครับก็ได้สั่งมานะครับนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันนะครับผมก็จะมาสั่งมาแล้วนะครับก็จะมารีวิวให้ดูว่าราคานี้น่าใช้ไหมนะครับกับ สมกับราคาร้อยกว่าบาทไหมนะครับผมก็จะพาไปดูกันนะครับเผื่อใครๆหลายคนอยากจะซื้อตามนะครับเนื่องจากว่าลูกของเราเนี่ยนะครับมันวัดยากกับอุปกรณ์เหล่านี้นะครับมาอันนี้อุปกรณ์เหล่านี้ก็มีนะครับปกติแล้วเนี่ยก็มีแต่ว่าสำหรับลูกของเราเนี่ย มันยากเหลือเกินกับการที่ต้องเอาไปเหน็บจักแร้ไว้แล้วก็ใช้เวลา นะครับใช่ไหมใช้เวลานานหน่อยมันก็จะ มันก็จะลักษณะว่า เเด็กมันก็จะหงุดหงิดนะครับมันก็จะไม่อยู่เฉยๆให้เราวัด ง่ายๆทั้งนั้นแล้วการที่มีเครื่องยิงมันก็จะดีกว่านะครับงั้นเราไปดูกันเลยนะครับว่าเครื่องอที่ซื้อมาสั่งซื้อมานั้นมันมันใช้ได้ไหมมันมันมันพอที่จะได้ไหมเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกับ ปลอดมิเตอร์เป็นดิจิตอลนี้กับ ตรงนี้ดูว่าค่ามันเคลื่อนกันมากน้อยแค่ไหน นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับตามที่เห็นที่สั่งมานะครับก็มาส่งเรียบร้อยนะครับขนส่ง นะครับก็มาส่งที่บ้านนะครับของ ขนส่งสีเหลืองนะครับขึ้นต้นด้วยตัว F นะครับนี่ก็ทางร้านก็ ส่งมาเป็นแบบนี้นะครับร้าน เนี่ยครับผู้ส่ง S O C E แล้วก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับมาเดี๋ยวร้านจะขึ้นให้อีกทีหนึ่งนะครับสั่งมา Shopee ออนไลน์นะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปแกะพร้อมกัน อ่าไม่มีขาตั้งกล้องก็เลยเดี๋ยวขอแกะก่อนแล้วก็ค่อยดูแล้วกันนะครับข้างในว่าเป็นยังไงก็แกะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับก็จะห่อ ห่อมาอย่างดีนะครับนะห่อมาอย่างดีเลยนะครับห่อมากันกระแทก อ่าเป็น เรียกอะไรฟองน้ำกันกระแทกมาอย่างดีนะครับเป็น พลาสติกสุญญากาศนะครับกันกระแทกมาอย่างดีก็ถือว่ากันกระแทกได้นะครับนี่ เพราะว่ามันจะกระเด้งกระดอนนะครับกระเด้งกระดอนกันได้โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปแกะดูข้างในกันนะครับ แกะกันเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะเครื่องแบบนี้นะครับ เครื่องแบบนี้ นี่ครับ F T W ศูนย์หนึ่ง นะครับนี่ครับเครื่อง เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันนะครับ มาดูด้านในกันนะครับมาแกะดูด้านในกันเลยนะครับเนี่ยก็จะ เป็นกล่องอย่างดีแหละนะครับนะเป็นกล่องอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ค่อนข้างลมนะครับอัดอยู่นะครับ นะครับมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีช่องใส่ถ่านนะครับ ก็จะใส่ถ่าน สาม เอ นะครับนะถ่าน สาม เอ นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวลองไปทดสอบกันดูว่าจะมันไม่ได้แถมถ่านมาดิปัญหานะครับ ก็ต้องหาถ่านมาลองแล้วล่ะครับผม นะ ทีนี้ก็ลองใส่ถ่านเข้าไปนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะได้ไหมยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ปิดฝาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับตัว เอ็ม นะครับกดค้างไว้นะครับ นี่ครับก็จะเปลี่ยนสีอย่างนี้นะครับ
เขียว
อ่าขึ้นสีเขียว body
สีขาว ดังได้ปะ มันได้ละไป
เดี๋ยวเราทดสอบนะครับอ่าทดสอบยิงดู อ่า เดี๋ยวดิหันหน้ามาดีๆเดี๋ยวหันหน้ามาดีๆเดี๋ยว อ่าสามสิบหกจุดสองนะครับ เอามือมาที่มือ นะสามสิบห้าจุดเจ็ดก็จะมีความแตกต่างนะครับ สามสิบหกจุดหนึ่งอ่าโอเคมันก็จะมีความแตกต่างกันก็ถือว่า อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกแป๊บนึง เดี๋ยวใช้ได้ไหม อ่าสามสิบหกจุดสองก็ ก็ขี่ง่ายดีนะครับ แต่ไอ้บวกลบนี่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวลองลบลบบวกบวก มันก็มีปิดเครื่องกับเปิดเครื่องเท่านั้นเองนะครับ นะก็ยังไม่รู้ว่า นี่คืออะไร Select Temp อ๋อฟาเรนไฮต์นะครับใช่ไหม Surface Temp ไม่แน่ใจนี่ body ร่างกาย body แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร อ่าจะไปวัดลูกสาวน้อยดูนะครับไหนๆก็จะ ลองแล้วต้องลองให้หมดนะครับต้องรีวิวให้ให้จบนะครับเดี๋ยวดูนิ่งๆสิ นะครับสามสิบหกจุดเจ็ดนะครับเอาใหม่สิ สามสิบหกจุดหกประมาณนี้แหละครับโอเคแม่นอยู่หรอกผมว่านะครับความคลาดเคลื่อนคงจะไม่เยอะนะครับ
สีขาวสีขาว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวลองวัดตัวเองดูนะครับเดี๋ยวลองวัดตัวเองดูจะเป็นไง
สีขาว สีขาวสีขาว
เท่าไหร่ครับ สามสิบหกจุดสี่นะครับ
สีสีเขียว
ก็ยังได้ก็ยังก็ยังได้สามสิบหกจุดสี่อยู่นะเดี๋ยวลองฝ่ามือดิ
สีเขียว สีเขียว
สามสิบสี่จุดห้านะครับก็
สีเขียว
ก็แตกต่างเอาลองดูที่ของคอ
สีเขียวพ่อ
คอได้สามสิบหกจุดสี่เหมือนกับร่างกายอุณหภูมิ body เลยนะครับ ก็ยังได้สามสิบหกจุดสี่เหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าจะแม่นไหมเดี๋ยวลองดูกัน เดี๋ยวจะวัดไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ประหลอดดูนะครับ ประหลอดดูว่าจะได้เท่าไหร่ เทียบกับประหลอดเลยว่าจะแม่น กันแค่ไหน ว่าความแม่นยำจะแตกต่างกันกันมากน้อยเพียงใดนะครับนะความแตกต่างจะมีมากไหมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ทุกคน
เดี๋ยวรอดูมันดังก่อนมันจะดังไหมนะครับดังตอนไหน ลูกสาวดื้อเหลือเกิน <laughs> เสียอย่างเดียวมันไม่ได้แถมถ่านมานะครับต้องไปเอาถ่านรีโมทมาใช้ก่อนเดี๋ยวจะเอาไปใส่กลับคืนนะครับ เดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งเล่นดิลูก
อยู่กล่องนั่นดิ
มีบ่
ถ่านน้อยมันอยู่
โอ้ท่านท่านหน่อยนะ มาตัวนี้ดังแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะวัดไปเลยนะครับพร้อมกันกับตัวนี้ตัวนี้ดังแล้วนะครับอ่านดูนะครับ ตัวนี้ได้ สามสิบหกจุดสี่ นะครับอ่ามาดูตัวนี้ได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ได้ สามสิบหกจุดหนึ่ง นะครับ นะฮะ สามสิบหกจุดหนึ่ง กับ สามสิบหกจุดสี่ ก็ความคลาดเคลื่อนก็ไม่เยอะนะครับก็ถือว่า มีความใกล้เคียงกันในในนัยสำคัญมีความใกล้เคียงกันก็ถือว่า ถือว่าใช้ได้นะครับกับราคานี้ร้อยกว่าบาทนะครับดีกว่า ไปซื้อราคา สองพัน ใช่ไหมครับเพราะว่าตัวเนี้ย ไปซื้อซื้อซื้อใช้ที่โรงเรียนอยู่ราคาเกือบ สองพัน บาทนะครับพันกว่าบาทแต่ตัวเนี้ยราคาหลักร้อยนะครับร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยก็ถือว่า ยิงได้ดีด้วยนะครับผมว่า นะครับยิงได้ยิงได้เลยนะครับไม่ต้องไป ให้เด็กงอแงนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ตัวเนี้ยเด็กก็จะดิ้นไปดิ้นมามันก็จะงอแงถ้าอย่างเงี้ย รู้เลยว่าได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะเปลี่ยนใหม่ถ้ายิงขมับก็จะได้สูงขึ้นมาหน่อย สามสิบหกจุดหก แต่ก็ยังไม่ไข้นะครับ อ่าอันนี้ก็ สามสิบหกจุดสี่ นะครับ สามสิบหกจุดสี่ ก็ก็ไม่ไม่คลาดเคลื่อนมากนักกับระหว่างตัวประหลอดดิจิตอลกับตัวยิงอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่คลาดเคลื่อนมากนักก็ถือว่าใช้ได้นะครับในการวัดเบื้องต้นก่อนเช็คร่างกายของลูกเบื้องต้นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับถือว่าโอเคนะครับในเครื่องเจ้าเครื่องนี้นะครับอ่า ก็โอเคนะครับ สิ้นสุดการรีวิวนะครับ ก็ถือว่า น่าใช้เนาะสำหรับคนที่จะตัดสินใจซื้อในราคาที่แพงที่ที่ราคาจะสูงกว่านี้ก็ ก็แนะนำให้ซื้อ ราคาประมาณนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า ค่าก็ไม่ไม่ได้แตกต่างกับประหลอดมากนัก กับตัวนี้ ก็ พอไปพอพอกันได้วัดกันได้นะครับในในราคาประมาณนี้ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มารีวิวให้ฟังให้ชมกันนะครับ ใครที่ตัดสินใจซื้ออยู่ก็ก็แล้วแต่จะเลือกกันก็แล้วกันในในราคาไหนนะครับ ใครที่มีเงินเยอะก็ซื้อในราคาเยอะนะครับ ใครส่วนที่มีเงินน้อยอย่างพวกเราก็อย่างงบที่ประหยัดก็จะซื้อในราคานี้มานะครับโอเคครับนับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็มารีวิวให้ชมให้ดูกันในประมาณนี้แหละนะครับ ใน เครื่องวัดไข้นะครับ เจ้าในราคาที่ย่อมเยานะครับ ประมาณนี้ถือว่าโอเค ในคลิปนี้ผมครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์เลยครับว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ